หนึ่งร้อยสิบสอง บาท ส่งสลิปไปตามลิงก์ที่ปักหมุด เดี๋ยวแอดมินจะดึงเข้ากลุ่มนะฮะ ตอนนี้อยู่ในกลุ่มประมาณ สามพันห้าร้อย คน เจซี
ได้เบ้าเราตี
เป็นไหนเจ้าง่ายสถานที่มาใหม่ เห็นบอหมอลำใจกระลอยเขาพัฒนาบอแมนว่าแค่พัฒนาการแสดงหน้าเวทีเท่านั้น
ค่ะ
แมน
พัฒนาหอดเงื่อนซ่านบ้านอยู่มองซ้อมมองกินมองอยู่มองนอนมองฟ้อมผลงานกับพัฒนาเห็นบอนี่เฮ็ดโล่งละครมองไม่ใหญ่อลังการอีหลี
ที่เป็นละครพ่อว่ามันถือก
แม่ง
ลงสี
เอา
ทั้งทั้งเอาทั้งขั้นแล้วนี่
ลบแต่ <laughs> แต่ก่อนเนี่ยมันเป็นโล่งสีอยู่เดียวนี่ใส่สำหรับแสดงก็ต้องเอื่นว่าเป็น theater พุ่นตัวเนาะ เจ้าเคยได้ยินบอกว่า theater
เคยเห็นในกรุงเทพมันมันเที่ยเตอร์ได้นี่
แม่ง
มองตาข่าวสารจะเห็นแล้วนี่ สวัสดีพี่น้องทั้งบ้านกันแล้วกันมาอีพีที่สองวันนี้มาเยี่ยมมาเยียนพี่น้องเอิญพี่น้องเขามาเมืองสิ่งแปลกใหม่จากการพัฒนาของหัวหน้าบอยกันดันลูกน้อง
ครับ
พระเอกนั่งอีกตัวใหม่ๆขึ้นมา
แต่งโตมาเต็มยศเลยมาในรูปแบบของหมอลำคันแต่งออกมาแบบเกาหลีมันก็จะเป็นเกาหลีแมนบอนะครับแต่ว่ามาไล่งานตัวอย่างไงพี่น้องได้เห็นความเป็นหมอลำแต่งหน้าแต่งตาใส่สุดแต่งองค์ทรงเครื่องมาแบบสมบูรณ์แบบเลยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ค่ะ อีกจักน้อยเสียเอาน้องพี่น้องพ่อยมาโชว์ค่ะมุ้นี้ก็จะเข้าไปเพราะว่า
เอาเว่า เว่าคือจังเขาโชว์ละครลิงแท้
ว่าแม่ดิแม่ป้า
เขาเป็นดาราผู้ใดเขาเดินแบบผมว่า
แม่ แม่ป้ากูฝากมา
มา
เอาอีน้องเพชรน้องพ่อยโชว์เราดูเลยนะมูน่ะกูมึงดูเลยอ่ะ
เมื่อวานนี่ไปเดินแบบไปเดินแฟชั่นอยู่เส้นทันขอนแก่น รถสองชั่วโมงก็บ่ได้ออกจากเส้นทันขอนแก่นรถติด
ป้ารถติดมาเมืองน้องเพชรน้องพ่อย
ถูกต้อง
เบิงโป่งล่าง
โอ้ยเขามาเบิ่งน้องเพชรน้องพลอยเจ้าขึ้นเบิ่งว่าคนต่อแถวเนี่ยถ้าเบิ่งบ่อยกับแอนกับเพชรกับพลอยนี่หลายก็ซุ่มไปต่อแถวเอาเหรียญหลวงปู่ศิลาอีก
เออ
ป้าดอุ้ยอีแจก
อหย่าง
เออ
ก็เป็นซีโร่พอติแจกเขาแถวนั่น
โอ้ยพอได้ว่าแล้ว
กูไปกูกูเลยกินยาความดันสองเทียมเลยไปหาหลวงพ่อศิลากันเลย
ครับพี่น้องยินดีต้อนรับพี่น้องนะครับมามวลซืนโฮเซลนำกันกับการแสดงหมอลำใจเกินร้อยผมและกะทีมงานน้องๆหมอลำใจเกินร้อยทั้งพระเอกแล้วก็นางเอกดาวตลกนะครับส่วนหนึ่งก็ยังซ้อมอยู่ภายในบ้านพักแต่ส่วนหนึ่งเมื่อนี้มาทำหน้าที่เพื่อมอบความสุขให้พี่น้องแฟนเพลงหมอลำใจเกินร้อยเฮาพร้อมที่จะมีผลงานที่มีคุณภาพกับเก้าปีหมอลำใจเกินร้อยอัปเดตทุกระบบแสงสีเสียงเจ้าภาพที่เพิ่นเฮ็ดสัญญาจ้างไว้รับรองว่าบ่ผิดหวังอย่างแน่นอน
ค่ะเพราะน่ะ
ครับ
เพิ่นถามว่าอันอีพี่บ่หันนี่ที่มาแก้แค้นเจซี่บ่เจซี่เฮ็ดอีหยังผิด
ปาด ข่อยนอนตื่นขึ้นนี่ไฟนี่ข่อยตีงบ่ได้เลยข่อยว่ามันข่อยตายไฟ
ทางว่าตายอีหลีเนาะ
สร้างว่าเถอะ
อย่าเฝ้าตอนนี้พระลาลายอยู่เอาอีหลีริบมือนั่นจังว่าลงไล่ไหนแต่ว่าติงคิงบ่ได้เลยมึนเจ้าเจ้า
นี่
แมน
เอาอีกว่ามือนี่
เอาอีกบ้ามันนี่
เฮ้ย มือนี่มันก็สิมีแนวเอาอยู่แต่ว่า บอกกันก่อนบ่ได้
เออว่าต้องบอก
เออต้องพี่น้องต้องเข้ากลุ่มกดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างนะครับแล้วบ่แม่นว่าแค่ทำมาหากินแค่ฟอร์มวงแล้วก็เอาผลงานไปเดินสายรับจ้างเด้คอยเดียวนี่คอยเปิดโรงเรียนผู้เด
ต้องบอกกัน โรงเรียนนี่อย่าง
สอนหมอลำมู
เขาคือว่าให้เขาคักเขาแน่แท้
<laughs> ผู้ใดว่าคอยให้
มูเล็กน้อยมูเขาถือเขาสอนเดี๋ยวแล้วเนาะ
จะให้บ่ให้ล่ะเขาตัดไปลงติ๊กต็อกด่าไปเองจนว่าเราเหมารถกลับฟังไส้
<laughs> มีผู้แก้วนั่นบอก
มีหอด
คอยก็บอกว่าโอ้ไปเกิดไปคันคอยอนิจจาวัฏสังขาราให้พร้อม
กวดน้ำไปแล้วพร้อม
กวดน้ำให้พร้อม
สิมีบุญเติบ
จะไปหาดาเพิ่นเนาะโอ้ยเป็นศิลปินจะไปหาดาเพิ่น
เอาเมื่อนี้ข่อยมีลูกๆอันนี้เป็นดาวลุ่งดวงไม้เอื้นว่าเป็นบ้าน เอ เอฟ ของใจลอย ซุปเปอร์สตาร์ในอนาคตตอนนี้กำลังบ่มเพาะอยู่คันเปรียบเสมือนไข่คันเปรียบเสมือนไก่นี่ อยู่ในไข่อยู่ซุมูเนี่ย
แม่กำลังเข่ากำลังเข่าเครื่องอบอันเถอะ
เออกำลังเข้าเครื่องอบจักสิออกมาเป็นโตขึ้นสิออกมาเป็นเหียง
กูเลี้ยวเบื้องหน้าแล้วมันต้องเป็นไข่เข่าหลายหน่วยอยู่ดินี่
เอาสัมภาษณ์
ไอ้ลูก
เอาต้องต้องต้องสัมภาษณ์สัมภาษณ์สักก่อนเลือกสัมภาษณ์จากสามสี่คนกับพ่อเพราะว่ามันเวลามันกระชับ
เอาแต่บักรอๆหรือเอาแต่บักขี้ไรมาสัมภาษณ์
เอาเจซี่เจ้าเลือกสัมภาษณ์เลย
ซุ่มเอา
ซุ่ม
ซุ่ม
ซุ่มแนวไหนคอยหูจักเบิ่แล้วเจ้าบ่หูจักก็ไปซุ่มเลย
กูจักมึงดีก็มึงอีก
ซุมซุมซุม
ซุ่มซุ่ม
แรนดอมแรนดอม
เอา ไผ่นับหอดสิบห้าผู้นั้นออกมานับหัวแถวนับมา
สิบ สิบห้าออกมา
คือแม่นแต่พูดนี่ไหม
เอาสัมภาษณ์
ชื่ออย่างลูก
ชื่อทีนครับ
หน่ามึงคือพญายจอยอาเวจีแท้ มึงเป็นตลกมึงสิมึงสิเป็นตลกมึงสิดังอยู่เลยกว่าหน่าคือพญายจอยไอเควีข้างนอก
อันนี้คือเข่าคอร์ดล่ำบ่
เข่าคอร์ดล่ำแม่นบ่
แม่นครับ
ชื่อว่าอย่างเอาไม้ใส่ปาก
ชื่อทีนครับ
หันหน้าใส่กล้องอย่ามาแนมหน้ากู ชื่อทีนอยู่บ้านไหนลูก
ร้อยเอ็ดครับอยู่
โต้งมาถาม โต้ง
บ้านเดียวกันตัวนี้
คนละบ้าน
ร้อยเอ็ดอยู่อำเภอไหน
อำเภอไหน
อยู่อำเภอหนองฮีครับ
หนองฮีไกลเหวะ
ไม่อย่าง
มึงขำหาพ่อมึงอย่างนี้ บ้านเฮาก็มีวงใหญ่ก็ดีอีก
วงอย่างแม่
เฮาวงสาเกตใหญ่ก็ดี
ผมก็ว่าผมจัก
มันคือจะเปิดปากปอบ แต่ละมือกูก็บอกซื้อขนาดจากของผิดอยู่
ถามมันเบิ่งมันเรียนจากมือแล้วมันรับเป็นบ่
มึงหมากหนาส้นโหดๆตั้งสิมึงถาม
โอเคตรงแล้วมา
เป็นจังไดหมู่บ้าน หัวหน้าสอนล่ำเป็นจังได จำได้ไป
จะหายผัวคักหลาย ปากันก็ยังเมียยี่ไอ้ต่อกันอยู่ น้ำให้เมียฟังกันน่ะ
น้ำเขาสอน
หัวหน้าสอนว่าจังไดแน่
มึงเรียนเรียน
มึงตื่นไป
มันมันมึงได้เรียนน้ำเขาอีหลีบอกก่อนเดี๋ยวนี้ให้กูถามแน่
เรียนอยู่ครับ
ไปนั่งท้ายรูปมือถือดิ
เอาจะเออเอาแค้นแค้นมาแค้นให้มันล่ำ เอาเอาดีๆเด้อ
ว้าว มึงเฮ็ดหยังอยู่
มันล่อกองทรงอยู่
โอ้มันล่อมากวางโลกศูนย์ ส่งละแม่กวางกระได เออ
ขอกราบเยี่ยมทุกทุกท่านผู้ติดตามผลงานลานขอน้อมเข้ามาต่อ หมอลำใจเกินร้อย
ปอบเขามึงที่มึงคือสัน มึงก็ออกศีลไปแล้วแน่ ออกศีลคือบ่อยสิไม่ใช่พระเฮ็ดแหม่เขาสอนมึงมาจะได้เฮ็ดคือเขาสอนแหม่
ให้ล่ำให้ล่ำบ่แม่นให้จำศีล
เออ
ล่ำดีๆ
หมอลำใจเกินร้อยมาละเด้อแม่พอ
เอาบ่ต้องออกศีลบ่บ่ต้องออกศีลก็ได้ค่ะดอกศีลเดี๋ยวมันมันมันสิไหลเออเอา
พ่อแม่
คือออกเสียงทั้งสี่
ปัดใส่เรา
เอาก็สิรู้นะมึง
ว่า
มึงเป็นผู้เลี้ยงแม่มูตู่พอได้เลี้ยงนะมึง
ใจเกิน นี่ สิพระพ่อหาสอนเนี่ยเนาะถ้าออกเสียงแหมใจเกินร้อยมาเด้อพ่อ
บ้าละแม่
หมอลำใจเกินร้อยมาละเด้อแม่พอสนองคุณผู้ว่าจ้างศรัทธาเจ้าผู้สุคน เป็นพระคุณลื่นล้นได้มาเพิ่งใบบุญพวกลูกหลาน
เศร้าซะเศร้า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 หลด
ถ้าสั้นสิว่านักเรียนติสูก็จะเป็นตีจะเป็น
นักเรียน
ขนาดเรียนมือแรกก็ได้ซ้ำนี่มึงบ่มึง
สอเขาให้
เออ
อย่ามาดูถูกปะนั้น
ถ้าสิสอนม
บัด
พ่อก็เลี้ยนสองมือหนึ่ง
มวนป
คือตะเลียนเขาคือตะเลียนจังหวัดนักเรียน
เออ
บอก
ชัดเจนเขากับเป็นคู่ตัวกับตะเลียนหาพอมันอย่าง
เอาบางลาปรบมือให้น้องเอียงก็ลูก
น้องทีน
น้อง
น้องทีนปรบมือให้น้องทีนแน่
ค่ะ
คันบักที่สอง
ไปซุ่ม ซุ่มไปอีกจากสองคน
อีกสองคนสิพ่อ
คันบักที่สองออกมาล่ำมมวนนี่ปิดคอร์ดเลย
วันที่ วัน วันที่ผ่านวะ
เออ
เออ
ไผ่นับฮอตสี่สิบเจ็ดนับไหม
ฮะ
คนที่สี่สิบเจ็ดหมายเลขสี่สิบเจ็ดตกใครนับด้วย
สี่สิบเจ็ดเริ่มเอาหนึ่ง
เก้า
ตกไผ่นอกบ่นี่
สามสอง
จะมาตกบักเกาเด้อ
ตีจริง
แม่นอีกแล้วพูดนี่
โอ้ย
อีเปลี่ยนก็จะเป็นเขานับหลาย
มักลา นบหาพ่อหาแม่เด้ออย่าขายหน้าพ่อเด้อ
เมื่อ
อืม
ตั้งใจดีๆบ่ต้องตื่นหนูมันฉีดยาแล้วยี่นั่น
มึงสิมารับเป็นพระเอกจี
มาเป็นตลกครับ
ที่ กูเหลียวเบื้องหน้ามันคือบอกให้จูบหรือที่คือพระเอกได้ไหนแต่ดอก
โอ้ยเป้าปากพระเอกมุกข่อยแนะนำตัว
สวัสดีครับ ชื่อตาครับ ตาสุภเสียใจหมอลำใจเกินร้อยครับ มาจากนครพนมครับ
โอ้มาไกลตัวนี้
แล้วก็น้ำมันนักไก่
แล้วพ่อหนามันคือพญานาค
เป้าแบบนครพนม
เป้าไทยนครพนมมันก็ต้องย่อไหน
เอาสวัสดีแบบไทยนครพนม
แนะนำตัวแบบไทยบ้านเจ้าของดู
นครพนม
ยอบ่
เออ
ย้อนั่นล่ะ
บ้านมึงเบาย่อบ่ขันป้า
บ่ได้ครับ
บ่กระช่างมึงต้องเมาเพราะว่าไทยนครพนมเบาย่อ
โหดแท้
เป้าเบิ้ง
ขึ้นจะขึ้นได้ไหนครับอ่า
นี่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 ตัวอย่างเอาแนะนำตัวดูแนนเป้าแบบย่อดูนี่นี่มันย่อของแท้เลยนี่
บ้านข่อยเว้าผู้ไทย
เออเออผู้ไทยนะพี่เหลือเออเออเอา
น้ำกัน
เออแนะนำเบิ้งแนะนำเบิ้งเป้าคือเขา
ฟังเอ่ยสิพาเว้า สวัสดีจ้า น้องแนนมัญญาพรหมอลำใจเกินร้อยจ้า
สวัสดีจ้า น้องยายีเด้อจ้า ยายีเกตมานี่หมอลำใจเกินร้อยค่ะ
เออ
สวัสดีครับตาสุภเสียครับหมอลำใจเกินร้อยครับ
มันก็คือไทย
คือเก่า
คือเก่าคือเก่าครับ
เอาเอาบักละ
เอาสัมภาษณ์ไหม
เอามาต่อยเข้าตะกูเห็นอย่างนี้วางสิป้าเบ้าฟ้าเลี้ยวกูต้องไปอาบน้ำอีกเด้อนี่
เมื่อวานพอบอยสอนล่ำก่อนไหนล่ำเมืองกันนะล่ำได้บ่
ได้อยู่ครับ
เออได้ก็ทดสอบเพิ่งลูก
ขอกราบเรียนทุกทุกท่านผู้ติดตามผลงานหลานขอน้อมขมาต่อ
สองมือได้นี่
หมอลำใจเกินลอยมาแล้วเด้อแม่พอสนองคุณผู้ว่าจ้างศรัทธาเจ้าผู้สุขคน
มันมันมวนกูคู่รับติ
เป็นเพราะคุณลื่นล้นได้มาเพิ่งใบบุญพวกลูกหลานเช่าคณะสิบ่ลืมพระคุณทานขอบพระคุณกรรมการการจัดงานในวันนี้ต้อนรับดีสมกับเป็นบุญใหญ่
มึงลองลำเราก็ต้องยิงแขวด้วย
แฟนหมอลำเพื่อนได้เอาใจใส่คือดังพี่และน้องมาแล้วตั้งแต่นาน
เอาปมมือเนี่ย
ตัวอันนี้
เล็กๆน้อย
อันนี้แค่สองมือเดี๋ยวนี่
สองมือ
เอาสิมึงรับอยู่แต่รางให้มันนั่นคือทั้งหันเด้อคือไปตกลงกันเสียงดีจะไม่ต้องพูดจังสี่เนาะ
โอ้ยคือว่า
เอาเอาอีกผู้หนึงเอาอีกผู้หนึง
อีกผู้หนึ่ง
เออ
ไอ้เนี่ยมันสิถือผู้ยิ่งจักเทีย
เอาไปปบปบมือให้น้องยังก่อน
ตาครับตา
น้องตาปบมือให้น้องตาครับผม
ผมละสันน้ำ
เออ
สั่นอยู่กูเห็นมึงสั่นกูกับสั่นนะมึง
เอาที่ผู้ใดบ้านี่
เอา
อีกผู้หนึ่ง
ให้เจ้าเป็นผู้คัดเรียกแล้วใหญ่
คัดเรียกติ
เออ
นับ
ผู้หญิงติ
เอานับ
นับไป
นับตกสิบเจ็ดมา
เอาสิบเจ็ดอันเก้าแหม
อันเก้าติ
เออ
ยี่สิบสองนับมา
เก้า
มา
ยี่สิบสองมา
โอ้
ผู้ใดโอ้ย
เล่นประเด็นผู้ยิ่งจะคนเลยเนี่ย
เลยบ่ได้ไม่ยิ่งจะคน
นี่แหละเป็นยิ่งเนี่ย
เอามาล่ำคู่กันก็ได้เอาออกมาอีหนึ่งอีอีอี
เออออกมาผู้หนึ่ง
มาที่ไหน
เอาผู้ใดล่ะ
เอานี่เอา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 หมอลำลพบุรีนี่มานี่นี่
เออ
เออมา
สิลำได้บ่น้อบาดนี่
เออนั่น
เจ้าหาตะเนี้ยว่าขายหน้าข่อยเด้
อ้าวต้องเชียร์ผู้สอน
อันนี้เขาเป็นสายลูกทุ่งแต่ว่ามามาเรียนลำสองมือแล้วเอา
เอาลพบุรี
มาเบิ่งลูก
ลพบุรีกับสกลใส่กันเบิ้ง
เอา
ปล่อยเลยติ
ลิงกับหมาสิบ่สวบกันสิบัด
เอาคือบ่สัมภาษณ์เขา
ทางวันรับเลยน้องเสียสัมภาษณ์ได้หยัง
เอาบ่สัมภาษณ์ไอ้ตัวไปกูไปสอบมาเนี่ยกูลืมแล้วมันลงดูพด
เออ อันนี้น้องยังนี่
สวัสดีครับ น้องเบลภัทรเดชหมอลำใจเกินร้อยครับ
น้องเบลภัทรเดช
ปีนี้ที่ม่วมปีป่ะนี่
ผม
ผมบ่